บ่ายวันหยุดสุดสัปดาห์วันหนึ่ง คุณนั่งอยู่ที่แผงขายส้มตำริมทาง กลิ่นหอมของมะละกอตำ กุ้งแห้ง และพริกสดโชยมา คุณกินเผ็ดจนอิ่มท้อง ส้มตำรสจัดจ้านถูกยกมาเสิร์ฟ คุณกินอย่างอร็ดอร่อย ความสุขแผ่ซ่านไปทั่วทุกคำ แต่พอตกเย็น ท้องของคุณก็เริ่มร้องโครกคราก ร่างกายเริ่มร้อนเผา และถึงขั้นนอนไม่หลับเพราะความกระสับกระส่าย คุณเคยคิดบ้างไหมว่า นิสัยการกินเผ็ดแบบนี้กำลังทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่า
ในประเทศไทย พริกถือเป็นหัวใจสำคัญของทุกเมนู ตั้งแต่ต้มยำลาบไปจนถึงน้ำจิ้มน้ำปลาที่ขาดไม่ได้บนโต๊ะอาหาร แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าการกินพริกอย่างผิดวิธีอาจนำไปสู่ปัญหาต่างๆ เช่น ปวดท้อง ร้อนใน หรือความดันโลหิตสูง วันนี้เราจะมาค้นพบเคล็ดลับ วิธีสนองความหลงใหลในอาหารรสจัดของคุณ พร้อมกับดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง ตั้งแต่ประโยชน์อันน่าทึ่งของพริก ไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก ต้านการอักเสบไปจนถึงวิธีการใช้พริกอย่างถูกต้องในอาหารไทยจานโปรดของคุณ เราจะแบ่งปันทั้งหมดนี้พร้อมเคล็ดลับที่เป็นประโยชน์จากวิถีชีวิตแบบไทย คุณทานอาหารรสจัดบ่อยไหม มีอาหารไทยจานไหนที่ทำให้คุณติดใจเพราะความเผ็ด คอมเมนต์มาแชร์กันได้เลย มาเริ่มต้นการเดินทางค้นพบความเผ็ดร้อนในอาหารไทยกันเถอะ
พริก จิตวิญญาณของอาหารไทย และเคล็ดลับสู่สุขภาพจะย้อนกลับไปที่เรื่องราวของส้มตำรสจัดจ้าน อะไรที่ทำให้อาหารจานนี้พิเศษ ไม่ใช่แค่ความเผ็ดที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นตัว แต่พริกส่วนผสมเล็กๆ แต่ทรงพลังที่สร้างจิตวิญญาณของอาหารไทย พริกไม่เพียงแต่เป็นเครื่องเทศ แต่ยังเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย แต่อาจกลายเป็นศัตรูได้หากคุณไม่รู้วิธีใช้ แล้วพริกมีส่วนประกอบอะไร ทำไมถึงสำคัญ และจะกินพริกอย่างไรให้ถูกวิธี
ก่อนอื่นเรามาสำรวจส่วนผสมในพริกกันก่อน พริกสดหนึ่งช้อนชาประมาณ สิบห้ากรัม ให้พลังงานประมาณ หก แคลอรี่ มีน้ำ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมีโปรตีน ไฟเบอร์ และไขมันในปริมาณเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้พริกโดดเด่นคือสารอาหารพิเศษ วิตามินซีช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและสมานแผล วิตามิน บี หก ช่วยในการเผาผลาญพลังงาน วิตามิน เค หนึ่ง ดีต่อกระดูกและไต โพแทสเซียมช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และเบต้าแคโรทีนในพริกแดงจะเปลี่ยนเป็นวิตามินเอเพื่อสุขภาพดวงตา ที่สำคัญที่สุด พริกมีแคปไซซิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้พริกมีรสชาติเผ็ดร้อน และยังเป็นดาวเด่นที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย
ประโยชน์อันน่าทึ่งของพริก ทำไมคุณควรกิน รู้หรือไม่ว่าการกินพริกไม่เพียงแต่ทำให้อาหารของคุณอร่อยขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นอีกด้วย มาดูประโยชน์หลักสามประการของพริกกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งแคปไซซิน
อย่างแรก พริกสามารถช่วยลดน้ำหนักได้ในประเทศไทย อาหารรสจัดอย่างส้มตำและข้าวซอยเป็นที่นิยม หลายคนพบว่าการรับประทานอาหารรสจัดช่วยให้รู้สึกอิ่มนานขึ้น วิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าแคปไซซินในพริกช่วยลดความอยากอาหารและเพิ่มการเผาผลาญไขมัน โดยเฉพาะไขมันหน้าท้อง งานวิจัยหนึ่งพบว่าการรับประทานพริกแดงเพียง สิบ กรัมต่อวันสามารถเพิ่มการเผาผลาญไขมันได้ทั้งในผู้ชายและผู้หญิง อย่างไรก็ตาม การกินพริกไม่ใช่ทางลัดสู่รูปร่างในฝัน คุณยังคงต้องออกกำลังกายและรับประทานอาหารที่สมดุลควบคู่กันไป แต่พริกก็มีประโยชน์อย่างมาก
ประการที่สอง พริกช่วยต่อสู้กับการอักเสบและลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง แคปไซซินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพ ช่วยทำลายอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่เป็นอันตรายในร่างกายที่อาจนำไปสู่โรคมะเร็งหรือโรคหัวใจ นักวิทยาศาสตร์ยังพบว่าแคปไซซินสามารถทำลายแหล่งพลังงานของเซลล์มะเร็งบางชนิด ช่วยชะลอการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ในประเทศไทย ซึ่งการแพทย์แผนโบราณให้ความสำคัญกับอาหารจากธรรมชาติมาโดยตลอด พริกถือเป็นวิธีง่ายๆในการดูแลสุขภาพในระยะยาว ประการที่สาม พริกสามารถบรรเทาอาการปวดได้ เมื่อคุณกินพริก แคปไซซินจะกระตุ้นตัวรับประสาท ทำให้เกิดอาการแสบร้อน แต่ถ้าคุณกินเป็นประจำ ร่างกายจะค่อยๆชิน และอาการปวดจากโรคต่างๆ เช่น โรคข้ออักเสบ หรือปวดกล้ามเนื้อจะลดลง นี่คือเหตุผลที่ครีมบรรเทาอาการปวดหลายชนิดในประเทศไทย จึงมีส่วนผสมของสารสกัดจากพริกในตำรายาแผนไทย บางครั้งพริกยังถูกนำมาใช้ในการนวด เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายและบรรเทาอาการปวดอีกด้วย
ความเสี่ยงที่ควรทราบเมื่อกินพริก ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งอยู่ในร้านอาหารเล็กๆ แห่งหนึ่งในเชียงใหม่ เบื้องหน้าของคุณคือต้มยำกุ้งรสหอม สีแดงสด โรยด้วยพริกสด คุณตักพริกขึ้นมาหนึ่งช้อน ความรู้สึกเผ็ดร้อนแผ่ซ่านไปทั่ว ทำให้คุณรู้สึกตื่นตัว แต่เพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ท้องของคุณก็เริ่มส่งเสียงร้อง อาการปวดแปลบปวดแปลบปรากฏขึ้น พร้อมกับอาการแสบร้อนในร่างกาย นั่นเป็นสัญญาณว่าพริกซึ่งเป็นมิตรแท้ในอาหารไทย อาจแอบก่อให้เกิดอันตรายได้หากคุณไม่ระมัดระวัง พริกเป็นหัวใจสำคัญของอาหารอย่างส้มตำลาบหรือน้ำปลา แต่พริกก็ไม่ได้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเสมอไป ลองมาสำรวจความเสี่ยงของการกินพริกมากเกินไป และวิธีการสังเกตเพื่อป้องกันสุขภาพของคุณ
ความเสี่ยงที่หนึ่ง อาการระคายเคืองกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนในประเทศไทย อาหารรสจัดมักปรากฏในเกือบทุกมื้อ หลายคนมองว่าการกินพริกเป็นกิจวัตรประจำวัน แต่สำหรับผู้ที่มีกระเพาะอาหารไวต่ออาหารหรือกรดไหลย้อน พริกสามารถเป็นได้ทั้งฮีโร่และผู้ทรยศแคปไซซิน ซึ่งเป็นสารที่ทำให้มีรสชาติเผ็ดร้อน มีคุณสมบัติบรรเทาอาการปวดจากกรดในกระเพาะอาหารโดยออกฤทธิ์ที่ตัวรับประสาท ฟังดูดีใช่ไหมล่ะ แต่นั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องเท่านั้น หากคุณกินพริกมากเกินไป แคปไซซินจะระคายเคืองเยื่อบุกระเพาะอาหาร ทำให้การผลิตกรดเพิ่มขึ้น นำไปสู่อาการแสบร้อนกลางอก ท้องอืด หรือแม้แต่อาการกรดไหลย้อนที่รุนแรงขึ้น
ลองนึกถึงเพื่อนในกรุงเทพที่ชอบข้าวซอยรสเผ็ดมากจนกินสัปดาห์ละสามครั้ง ตอนแรกมันทำให้พวกเขารู้สึกอิ่มนานขึ้นและรสชาติดี แต่ค่อยๆ พวกเขาเริ่มมีอาการปวดท้องแบบจุกๆ โดยเฉพาะหลังจากกินเสร็จ เมื่อไปพบแพทย์ แพทย์จะเตือนว่าการรับประทานพริกมากเกินไปกำลังทำลายเยื่อบุกระเพาะอาหาร นี่เป็นเครื่องเตือนใจที่สำคัญ ฟังร่างกายของคุณหากคุณมีอาการแสบร้อนกลางอกท้องอืด หรือปวดท้องหลังจากกินอาหารรสเผ็ด นั่นเป็นสัญญาณว่าคุณต้องลดปริมาณพริกลงทันที เคล็ดลับจากแพทย์แผนไทย หากคุณปวดท้องหลังจากกินพริก ลองเคี้ยวใบโหระพาสดหรือดื่มชาขิงเพื่อบรรเทาอาการ
ความเสี่ยงที่สอง ความดันโลหิตสูง และความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด อีกหนึ่งความเสี่ยงของพริกคือความสามารถในการเพิ่มความดันโลหิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับอาหารรสจัด หรือมีประวัติโรคหัวใจและหลอดเลือด เมื่อคุณกินลาบรสจัด หัวใจของคุณจะเต้นเร็วขึ้น เหงื่อออก และหน้าแดง ซึ่งเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของร่างกายต่อแคปไซซิน สารนี้จะกระตุ้นระบบประสาท ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตของคุณเพิ่มขึ้นชั่วคราว สำหรับคนที่มีสุขภาพดีส่วนใหญ่ สิ่งนี้ไม่ใช่ปัญหา แต่หากคุณมีความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว หรือมีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด การกินพริกมากเกินไปอาจทำให้ความดันโลหิตของคุณพุ่งสูงขึ้นถึงระดับอันตราย และอาจนำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองในกรณีที่รุนแรงได้
ความเสี่ยงที่สาม ความเสี่ยงของการติดพริกและความดันในระบบย่อยอาหาร คุณเคยได้ยินใครพูดว่าถ้าไม่มีพริก อาหารของฉันก็ไม่อร่อยบ้างไหม ในประเทศไทย คำพูดนี้เป็นที่นิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบอาหารรสจัด เช่น ส้มตำหรือแกงแดง นี่ไม่ใช่แค่งานอดิเรก แต่ยังมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์อีกด้วย เมื่อรับประทานพริก แคปไซซินจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารเอนดอร์ฟิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข ทำให้เกิดความรู้สึกสบายและตื่นเต้น แต่เมื่อไม่ได้รับประทานพริก คุณอาจรู้สึกกระสับกระส่าย ขาดสารอาหารจนต้องรับประทานมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อรักษาความรู้สึกนั้นไว้ นี่คือเหตุผลที่คนไทยหลายคนติดพริกโดยไม่รู้ตัว
ความเสี่ยงที่ สี่ ระคายเคืองผิวหนังและดวงตาเมื่อสัมผัสโดยตรง นอกจากการรับประทานแล้ว พริกยังอาจเป็นอันตรายได้หากสัมผัสโดยตรง โดยไม่ระมัดระวัง ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากในครัวไทย ลองนึกภาพว่าคุณกำลังตำส้มตำอยู่ที่บ้าน มือของคุณถูกน้ำพริกสดๆ ราดไว้ แล้วเผลอขยี้ตาหรือสัมผัสผิวหนังที่บอบบาง ผลลัพธ์ที่ได้คืออาการแสบร้อนอย่างรุนแรง แคปไซซินอาจทำให้เกิดการระคายเคืองผิวหนัง ผื่นแดง หรือแม้แต่ทำลายกระจกตาหากสัมผัสกับดวงตาในประเทศไทยที่หลายคนปรุงน้ำจิ้มหรือตำพริกเอง ความเสี่ยงนี้ไม่ใช่เรื่องแปลก
จะลดความเสี่ยงได้อย่างไร เพื่อเพลิดเพลินกับพริกโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยง ให้จำหลักการง่ายๆ สาม ข้อนี้ไว้ ประการแรกให้ฟังร่างกายของคุณเสมอ หากคุณรู้สึกร้อน ปวดท้อง หรือหัวใจเต้นเร็วหลังจากรับประทานอาหารรสจัด ให้ลดปริมาณพริกลงทันที ประการที่สอง ผสมพริกกับอาหารรสเย็น เช่น แตงกวากะทิ หรือชาสมุนไพรไทย เพื่อปรับสมดุลความร้อนในร่างกาย ประการที่สาม หากคุณมีประวัติปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหารหรือความดันโลหิตสูง ควรปรึกษาแพทย์ก่อนรับประทานพริกเป็นประจำ คุณมีเคล็ดลับในการรับมือกับความรู้สึกเผ็ดร้อนหรือป้องกันกระเพาะอาหารเมื่อรับประทานพริกหรือไม่ มาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ วิธีรับประทานพริกอย่างถูกต้อง แล้วคุณจะเพลิดเพลินกับรสชาติเผ็ดได้อย่างไรในขณะที่ยังคงรักษาสุขภาพของคุณ นี่คือเคล็ดลับ สี่ ข้อแบบไทยๆ ที่คุณสามารถนำไปปฏิบัติได้ทันที
เคล็ดลับที่ หนึ่ง ควบคุมปริมาณพริก ไม่มีตัวเลขที่แน่นอนว่าพริกปริมาณเท่าใดจึงจะเพียงพอ เพราะแต่ละคนมีระดับความเผ็ดที่แตกต่างกัน แต่หลักการง่ายๆ คือ รับประทานให้เพียงพอจนรู้สึกอร่อย ไม่เผ็ดเกินไปหรือรู้สึกไม่สบาย เช่น เมื่อทำส้มตำ แทนที่จะใส่พริกลงไปสักกำมือ ให้เริ่มต้นด้วยพริกสด หนึ่งถึงสอง เม็ด หากคุณรู้สึกสบายดี คุณสามารถค่อยๆ เพิ่มปริมาณพริกได้ ฟังร่างกายของคุณ นั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะรู้ขีดจำกัดของตัวเอง เคล็ดลับที่ สอง ผสมพริกกับอาหารสมดุลในอาหารไทย พริกมักจับคู่กับส่วนผสมที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เช่น แตงกวาในส้มตำ กะทิในแกงกะหรี่ หรือใบโหระพาในลาบ ส่วนผสมเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้อาหารจานนี้อร่อยขึ้นเท่านั้น แต่ยังช่วยลดผลกระทบของแคปไซซินต่อกระเพาะอาหารอีกด้วย ตัวอย่างเช่น เมื่อรับประทานต้มยำ ให้เติมกะทิเล็กน้อย หรือดื่มชาสมุนไพรไทยเพื่อให้ร่างกายเย็นลง
เคล็ดลับที่สาม ใช้พริกในยาแผนไทยในประเทศไทย พริกไม่เพียงแต่เป็นเครื่องเทศ แต่ยังปรากฏในยาพื้นบ้านอีกด้วย คุณสามารถลองแช่พริกสดในน้ำมันมะพร้าว เพื่อทำส่วนผสมสำหรับนวดที่ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและบรรเทาอาการปวด หรือผสมพริกป่นเล็กน้อยลงในชาขิงเพื่อเพิ่มการไหลเวียนโลหิต แต่จำไว้ว่าใช้พริกในปริมาณเล็กน้อยและทดสอบกับผิวหนังของคุณก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคือง เคล็ดลับที่สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอและพักผ่อนให้เพียงพอ หลังทานอาหารรสจัด ควรดื่มน้ำเปล่าหรือน้ำมะพร้าวเพื่อดับร้อนในร่างกาย หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำเย็นจัดทันที เพราะอาจทำให้กระเพาะอาหารบีบตัวแรงขึ้น หากรู้สึกร้อนภายในให้ลองรับประทานอาหารเย็นตามตำรับยาไทย เช่น แตงโม ใบบัวบก หรือชาถั่วเขียว คุณเคยลองผสมพริกกับกะทิเพื่อดับร้อนบ้างไหม
พริกในวัฒนธรรมไทย พริกไม่เพียงแต่เป็นเครื่องเทศ แต่ยังเป็นเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทย ตั้งแต่ตลาดชนบทที่มีพริกสีแดงสดวางขาย ไปจนถึงเทศกาลอาหารที่ตำส้มตำกันสดๆ พริกเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตไทยมานานหลายศตวรรษ ในตำรายาแผนไทย พริกถูกนำมาใช้เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต และทำให้ร่างกายอบอุ่น โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน แต่คนไทยก็รู้จักวิธีปรับสมดุลร่างกายเช่นกัน พวกเขาผสมผสานพริกกับส่วนผสมเย็นๆ เพื่อปกป้องสุขภาพ เคล็ดลับนี้เป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้รักพริก แต่ใช้ให้ถูกวิธี
เราได้ค้นพบไฟแห่งอาหารไทยแล้ว นั่นคือพริกเม็ดเล็กแต่ทรงพลัง ตั้งแต่ช่วยลดน้ำหนัก ต้านการอักเสบ ไปจนถึงบรรเทาอาการปวด พริกมีประโยชน์มากมายหากคุณรู้วิธีใช้ แต่อย่าลืมว่าการกินพริกมากเกินไปอาจทำให้เกิดอาการปวดท้อง เพิ่มความดันโลหิต หรือแม้แต่ทำให้คุณติดอาหารรสจัด ลองเคล็ดลับง่ายๆ เช่น การควบคุมปริมาณพริก จับคู่พริกกับอาหารรสเย็น และเรียนรู้จากตำรายาแผนไทยเพื่อเพลิดเพลินกับพริกอย่างชาญฉลาด
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณจะลองเปลี่ยนวิธีการกินพริกของคุณอย่างไร คุณมีเคล็ดลับอาหารไทยอะไรอยากแบ่งปันบ้างไหม คอมเมนต์ กดไลค์ แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆของคุณ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่น่าสนใจอื่นๆนะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า